มาสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ช่างตั้มจะพามารีวิว ชุด off-grid นะครับ ชุด เป็น on off-grid นะครับ คือจะเอาไฟฟ้าเข้ามาชาร์จด้วย หรือว่าจะใช้ร่วมกับไฟฟ้ากับแบตเตอรี่กับแสงแดดก็ได้นะฮะผมจะมารีวิวนะฮะตอนพอดีผมกำลังทดลองก่อนจะออกไปติดตั้งหน้างานนะครับ ชุดนี้เป็น LV Top Sun นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 4.4 ครับ 4.4 kW นะฮะกิโลวัตต์นะครับ 4.4 กิโลวัตต์ ใช้คู่กับแบต RAPD นะครับ 25 โวลต์นะครับ 27 โวลต์อะไรนี่แหละ ประมาณนี้แหละ 100 แอมป์นะครับ แบตลิเธียมนะครับ ก็ จัดคู่กับนู่นนะครับ ตู้ ตัวควบคุมกับAC DC surge กันฟ้า DC แล้วก็ Shino timer กันไฟตกไฟเกินนะฮะ ถ้าใช้แอร์แสแอมป์เกินก็ให้ตัดก่อนก่อนอินเวอร์เตอร์จะตัดนะฮะ ก่อนจะมีปัญหา ตอนนี้มันก็เสร็จเรียบร้อย ผม เหลือแต่ไปไล่สายหน้างานอย่างเดียว ติดตั้งหน้างานอย่างเดียว ผมก็เลยกำลังจะมาทดลองนะฮะทดลองว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็ Shino timer ผมก็ตั้งไว้แล้วครับ ตั้งกระแสแอมป์ไปเรียบร้อย เดี๋ยวผมพามาดูว่า ผมจะ test ใช้กับอะไรบ้างเบื้องต้นนะครับ แต่จริง ๆ ก็อาจจะใช้ได้เยอะกว่านี้หรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าจะมีกระแสแดดเข้ามาอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้คู่กับแบตลิเธียมการ กระชากการอะไรก็จะดีกว่าแบต เจลกับแบตน้ำนะครับ โอเคอันดับแรกเลย ผมจะเปิดหม้อหุงข้าวนะครับ นี่เปิดหม้อหุงข้าวนะครับ นู่นนะครับ กระแสที่ Shino timer ขึ้นแล้วนะครับ กล้องซูมไปให้หน่อย หม้อหุงข้าวตัวนี้หม้อหุงข้าวเล็กนะครับ โอ้ร้อนเลยนะครับ กินอยู่ที่ 1.6 แอมป์นะฮะ 1.6 แอมป์ไฟก็อยู่ที่ 230 โวลต์ไม่ตกนะครับ แล้วก็มาพัดลมใหญ่นะครับพัดลม 18 นิ้ว 20 นิ้วครับพัดลม 20 นิ้ว ก็เปิดเบอร์ 3ไปเลย ดูนะครับ เบอร์ 3เลยนะครับ ตอนนี้ ลมจะแรงมากเลยนะครับ ก็โหลดขึ้นไปที่ 2.4 มา เดี๋ยวเปิด เห็นเจียทิ้งไว้ตัว โหลดไปที่ 38 แอมป์นะครับ โหลดขึ้นไปแล้วนะครับ มาอันนี้อีกนะครับสว่าน มา โหลดขึ้นไป นะครับ โหลดขึ้นไป 4.4 แอมป์นะฮะ 4.4 แอมป์ นี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ กินใช้ 4.4 แอมป์นะครับ 4.5 แอมป์ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ยัง ใช้ได้นะครับ ก็ยังใช้ได้ ก็เนี่ยครับใช้งานพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ 4.4 แอมป์ แบต ก็ยังไม่ตกนะครับ เนี่ยก็ยังใช้งานได้ยาวๆนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นกลางวันนะ ถ้าเป็นกลางวันจะใช้งานได้ ยาวเลยนะเพราะว่าจะมีไฟจากแผงเข้ามาช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมปิดพัดลมก่อนดีกว่า นะฮะ ปิดหินเจียด้วยนะครับเดี๋ยวอันตราย นี่แล้วก็หม้อหุงข้าวนะครับนี่ฮะหม้อเบื้องต้นก็มีหม้อหุงข้าว มีพัดลมตัวใหญ่นะครับ ก็ มี หินเจียกับสว่านนะฮะ2ตัว ก็แค่นี้ผมว่าก็ใช้ไฟเยอะพอสมควรนะครับ อย่างนี้บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ ก็ มีตู้เย็นนะครับทีวีตู้เย็นพัดลม ก็สบายๆนะครับ แต่ผมว่าอยากจะลองเครื่องซักผ้าด้วยนะครับมอเตอร์เครื่องซักผ้าด้วยก็แต่ว่า ยังไงดี เพราะมันอยู่ตรงนู้นกับตรงนี้นะฮะ เครื่องกอจะอยู่ตรงนู้นสายถึงไหมเดี๋ยว ว่าแล้วก็ลองเลย มาไปลองเลยกันดีกว่า นะ ตอนนี้ผมจะลองนะ ใช้งานได้เดี๋ยวดู อันนี้ผมดึงสายมานะนี่มอเตอร์เครื่องซักผ้านะก็เหมือนเราใช้เครื่องซักผ้าแหละ เนี่ยเครื่องซักผ้า เนี่ยมอเตอร์ใช้เครื่องมอเตอร์เครื่องซักผ้าเลยเดี๋ยวไปดูที่นู่นว่ากินกี่แอมป์นะเดี๋ยวผมจะคอยกดอยู่นี่นะโอเค โอเคครับ ใช้เครื่องซักผ้าได้ด้วยนะครับสบายๆนะครับ เครื่องซักผ้าครับเจีย สว่านใช้งานได้นะครับ คือเนี้ยเครื่องครัวเรือนอยู่อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะใช้แอร์แต่จริงๆถ้ากลางวันก็ยังเปิดแอร์ผมว่าเปิดแอร์ได้นะครับ 9,000 BTU นะเปิดกลางวันเนี่ยสบายๆครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะ ใช้แอร์ด้วยนะครับก็เล่นเป็น6ตัวขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นตัว 6,000 วัตต์นะครับ ก็เพิ่มงบอีกหน่อยนึงโอเคนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้ก็ประมาณนี้นะครับใช้กับครัวเรือนบ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ลงทุนชุดนี้ไปใช้ไฟยาวๆเลยครับไม่ต้องไปเสียค่าไฟนะครับโอเคนะครับ ใครที่อยากจะติดหรือว่าสนใจยังไงก็ทักสอบถามเข้ามาได้ เข้ามาสอบถามได้เข้ามาปรึกษาได้นะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ